ขั้นตอนต่อมานะครับคือการติดตั้งส่วนสำคัญนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถใช้ comfyui ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้ทุกคนมาที่เว็บ Git นะครับ แล้วทำการดาวน์โหลดตัว Git เพื่อที่เวลาเราจะติดตั้งอะไรนะครับ เราก็สามารถติดตั้งได้อย่างไม่ยากเย็น Download for Windows นะครับ จากนั้นนะครับก็ click here to download ทำการติดตั้ง แล้วก็กด install เพื่อทำการติดตั้งนะครับ ในขั้นตอนติดตั้งนะครับ ถ้าใครติดตั้งไม่เป็นหรือไม่ผ่านก็สามารถดูคลิปใน YouTube ได้เลย แต่เบื้องต้นมันก็มีแค่การกด install แล้วก็ next ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทำการติดตั้ง Git เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการใช้คำสั่ง git clone นะครับ เพื่อคัดลอก comfyui manager เพื่อที่เวลาเราจะติดตั้งส่วนขยายต่างๆนะครับ จะสามารถทำได้อย่างง่ายดายนั่นเอง มาที่ตรงโค้ดตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็กด copy กลับมาที่โฟลเดอร์ของ comfyui นะครับ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ comfyui หาคำว่า custom node นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วพิมพ์ตรงแถบข้างบนนี้นะครับ คลิกตรงช่องว่าง แล้วพิมพ์ว่า cmd จากนั้นกด enter แล้วก็พิมพ์คำว่า git clone หรือคัดลอกที่ผมวางไว้ให้นะครับ ไปวางได้เลย พิมพ์ว่า git clone space bar แล้วก็วางตัวที่เราคัดลอกมานะครับ Ctrl V จากนั้นกด enter เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกดกากบาทออกได้เลย แล้วก็กดกากบาทของตัว comfyui ด้วยตัว cmd ตรงนี้ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ สีดำๆ จากนั้น มาอัปเดตก่อนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งติดตั้งเนาะเรายังไม่ทำการอัปเดตอะไร เราก็กดอัปเดตตรงนี้ก่อนนะครับ อัปเดต comfyui.bat ถ้ามันขึ้นว่า press any key to continue นะครับ ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว กากบาทออกได้เลย ทีนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนระบุตำแหน่งของโมเดล Checkpoint เชื่อว่าหลายคนเนาะคงไม่อยากย้ายสลับไปมากับ Automatic 1111 หรือ SD Fork นะครับ วิธีการนะครับก็จะทำดังนี้ เมื่อเข้ามาที่โฟลเดอร์ของ comfyui นะครับ คลิกเข้าไปตรง comfyui ตรงนี้ มันจะมีคำว่า extra model path ตรงนี้ครับ .yaml .example ให้ copy ไว้อันนึงก่อนนะครับ copy Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เพื่อวาง และคราวนี้เราก็มาแก้จากตัวนี้ก่อน ที่เราเพิ่ง copy ไว้ ตรงนี้นะครับก็จะมีให้วางที่อยู่ของตัว checkpoint VAE LoRa ต่างๆ เลยที่เราต้องการ ยกตัวอย่างของผมที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวไฟล์นี้นะครับ ซึ่งพอเทียบกันก็จะเห็นนะครับว่าผมเปลี่ยนแค่นิดเดียว ตำแหน่งของตัวโฟลเดอร์อย่าง base path นะครับ ก็คือตัวที่ Web UI ของเราตั้งอยู่ เราก็จะคัดลอกตรงนี้นะครับ ที่อยู่ของ Stable Diffusion เรามาวางแทนตรงนี้ ถ้าใครใช้ S default นะครับ ก็จะอยู่ในหน้า Web UI ตรงนี้นะครับ คัดลอกตรงนี้มา Copy แล้วก็วาง จากนั้นมาดูที่ Checkpoint กัน Checkpoint Config VAE ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่านะครับเราระบุตรงนี้ไว้หมดแล้วว่าไฟล์หลักมันอยู่ตรงนี้นะ ตัว base มันเนี่ย ทีนี้มันก็จะทำการค้นหาอัตโนมัตินะครับว่า checkpoint อยู่ตรงไหน อยู่ที่ model slash stable diffusion ก็คือ model slash stable diffusion มันก็จะหาโมเดลตรงนี้เจอ ที่เหลือก็คือเราแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนั่นเองครับ ยกเว้นว่าโมเดล ControlNet นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราไว้โฟลเดอร์อื่น เช่นวางไว้ใน extension นะครับ เราก็ต้องคัดลอกมาเอง แต่ถ้าเราวางไว้ในตัวโมเดล ControlNet ตรงนี้นะครับ ถ้าเราวางไว้ตรงนี้ มันก็จะหาเจออัตโนมัติเลย แต่ในกรณีของผมนะครับ ผมวางไว้ในตัว extension เนาะ ผมก็เลยต้องคัดลอกมาวางไว้ ให้มันหาเจอด้วยมือตนเอง มีอะไรที่แก้อีกไหมนะ ไม่มีแล้วประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Ctrl S เพื่อ save หรือมาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกด save กาออก จากนั้นครับ กลับมาที่หน้าเดิมนะ กด rename นะครับ F2 หรือคลิกขวาแล้ว rename ลบข้างหลังนี้ออกไปให้หมดนะครับ ให้เหลือแค่ .yaml จากนั้นกด enter